สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้ว ไม่ง่ายอย่างที่คิด เหนียวอีก หนึ่งชิ้น
ทำไมมันจะก้อนใหญ่นะ
ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่มันบางแล้วมัน หามุมที่จะคีบจะ หนีบยาก อ๋อถ้าเทียบกับของเก่าที่เคยเป็นไอ้นี่มันก็ใหญ่กว่าเดิมอ่ะ แต่ถ้าเทียบคนอื่นก็ไม่ใหญ่อ่ะ เหนียวโคตร จะล้างแล้วนะ ข้างในเป็นแผ่นบางๆแล้วก็เหนียวแต่ดึงออกหมดละ แต่นี่ก็ทำให้มันยุ่ยๆแล้วมันจะได้ล้างง่าย แต่หูบางมากเลย เห็นไหมขี้หูที่ติดมากับสำลีข้างใน โอ้เหมือนหลักการออสโมซิสนะครับดูดให้มันออกมาติด แล้วเคาะมันออกแล้วก็เข้าไปดูดใหม่ เห็นไหม ดูที่สำลีที่มีเหลืองๆนี่คือขี้หูที่ค้างอยู่ด้านในนะ พอโดนน้ำยาทำละลายแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ใส่น้ำยาทำละลายอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับถึงแม้ว่ามันเหลืออยู่ข้างในก็ไม่ได้เป็นทำให้เกิดความชื้นทำให้เกิดเป็นเชื้อรานะครับส่วน ไอไฮโดรเจนหรือไอ น้ำที่ผสมอะไรที่เขาทำกันนั้นถ้ามันเหลืออยู่ข้างในเนี่ย มันจะกลายเป็นเชื้อราเพราะว่าความชื้นได้นะครับ แต่อันนี้รับรองไม่เป็น เรียบร้อย อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ โอเคมากันอีกข้างหนึ่ง หูข้างนี้เคยมีแผลเก่าอยู่ เอาเครื่องมือฉันหาย อ้าวมี I love you ซะละ หูแบบนี้จะค่อนข้างแคะยากครับเพราะว่าลูกค้าจะหูบางมาก จะต้องทำเบาเป็นพิเศษกว่าคนอื่นๆ แต่ก็ไม่ยากเกินไปครับโอเคตอนนี้ก็ล้างแล้วครับ หาเศษที่ค้างมาด้วยการใช้สำลี เราจะใช้น้ำยาล้างขี้หูหยอดลงไปก่อน และสำลีที่เราไปช่วยนี่ก็คือเหมือนหลักการออสโมซิสนะครับ ถ้ามันเหลือผงๆนี่หรือว่าเหลือเศษนิดๆหน่อยๆมันก็จะติดสำลีออกมาครับ โย เกี้ยงเกี้ยง สำหรับช่างใหม่ที่จะฝึกแคะนี่ถ้าเจอ คนที่เขา เยื่อหูหรือผนังหูเขาบางๆและเจอขี้หูบางๆเหนียวๆอย่างเงี้ย ให้ทำแต่เบามืออย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่า แล้วก็ ถึงสำลีเราจะไปปั่นแล้วก็ทำปลายขนาดเนี้ย ก็ไม่ต้องทำนานนะครับแค่ซับความชื้นไปถึงแก้วหูแล้วก็ทำนิดๆหน่อยๆให้มันหายชื้นก็พอครับเพราะว่า พวกนี้ก็หูเขาบางเขาจะระบมง่ายครับ คลิปนี้ก็จะเสร็จกันเท่านี้ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดอะไรก็ได้ครับตอนนี้อยากได้ตังค์จาก YouTube มากเลย คน Subscribe ยังไม่ถึงพันเลยครับเนี่ย <laughs> คนติดตามบายเจอกันคลิปหน้าครับ